อาร์ค เจ้าจะโอดโอยดังขนาดนั้นเพราะการโจมตีธรรมดาเช่นนี้ได้อย่างไร แม้ว่าเจ้าจะเรียกตัวเองว่าร่างอเวจีอมตะแต่ดูเหมือนร่างของเจ้าก็ไม่ใช่จะทำลายไม่ได้จริงๆไร้ประโยชน์ ร่างกายของข้าเคยตายมาแล้วครั้งหนึ่ง คนที่ตายไปแล้วหนึ่งครั้งจะไม่สามารถตายได้อีก เจ้าเห็นไหม บาดแผลจากการโจมตีของเจ้าทั้งหมดกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้ว ข้ายังไม่บุบสลายหลังจากการโจมตีเป็นชุดๆของเจ้า ที่น่าจะฆ่าข้าได้นับครั้งไม่ถ้วนก่อนหน้านี้ แล้วเจ้ายังจะบอกว่าเจ้าทำลายได้อีกหรือ ข้าแน่ใจว่าบอกเจ้าไปแล้ว ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวตนไม่เสื่อมสลายต่อหน้าแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ เจ้าแน่ใจว่ายังมีชีวิตอยู่อีกหรือ ไอโอหัง ความโอหังของเจ้ามันจะเกินจริงไปหน่อย ไม่อยากเชื่อว่าเจ้าจะโอหังต่อหน้าร่างกายอเวจีอมตะนี้ ข้าจะทำให้เจ้าเสียใจกับมัน หืม อะไรกัน อาร์ค อะไร เกิดอะไรขึ้น ข้ารู้สึกเจ็บปวด เกิดการระเบิดในท้องของข้า ไม่ ไม่จำเป็นต้องแปลกใจ ข้าคือร่างอเวจีอมตะ แผลขี้ปะติ๋วเช่นนี้อีกไม่นานก็หายแล้ว ไม่ เจ้าไม่มีทางฟื้นตัวจากการโจมตีด้วยปราณอัศนีพิฆาตได้ เจ้าจะต้องเผชิญกับมันด้วยร่างกายของเจ้าเอง อีกไม่นานเจ้าก็จะได้รู้ บ้าที่สุด หลังจากเกิดใหม่เป็นร่างอเวจีอมตะ ข้าคิดว่าลืมความเจ็บปวดไปหมดแล้ว แต่ด้วยความเจ็บปวดที่ไม่น่าเชื่อข้ากำลังรู้สึกในตอนนี้ แม้แต่ตอนเป็นมนุษย์ข้ายังไม่เคยรู้สึกเจ็บปวดเช่นนี้มาก่อน อันตราย ข้าต้องไม่ให้การต่อสู้นี้ยืดต่อไปอีกแล้ว เจ้าสงคราม ข้าจะฆ่าเจ้าซะ พลังแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ หัตถ์พิทักษ์ มาไม่ หัตถ์พิทักษ์เป็นเทคนิคที่รวมปราณอัศนีไว้บนฝ่ามือ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นเหมือนเกราะปราณที่แข็งแกร่งของร่างกาย แต่ไม่เหมือนกับร่างอเวจีอมตะซึ่งใช้การไหลเวียนลมปราณไปทั่วทั้งร่าง สิ่งนี้ทำโดยเน้นลมปราณไปบนพื้นที่เล็กๆ นั่นคือเหตุผลที่สามารถเพิ่มพลังได้สูงสุด อาร์ค อัก เวนเอ่ย ข้าไม่รู้ว่าจะจัดการกับไอ้เวนนี่ยังไง พลังแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ วรยุทธ์ที่เหลือเชื่อเช่นนี้มีอยู่จริงด้วยหรือ ข้าควรจะสงบสติอารมณ์ ข้าต้องรักษาตัวเองก่อน หลังจากฟื้นตัวแล้วข้าจะ หือ เกิดอะไรขึ้น มันรักษาไม่ได้ ทำไม อัก อัก แค่ อา อัก เกิดอะไรขึ้น ไอ้บัดซบเจ้าทำอะไรกับร่างกายของข้า ปราณอัศนีพิฆาตคือรูปแบบสูงสุดของปราณอัศนี ปราณอัศนีธรรมดาจะแล่นไปทั่วร่างกายและทำให้เกิดการระเบิด แต่ปราณอัศนีพิฆาตเป็นวิธีการรวมปราณอัศนีหลายเท่าเพื่อแทรกซึมเข้าร่างกาย เพราะความเข้มข้นมากแน่นอนว่าพลังจะเพิ่มทวีคูณ แต่มันใช้ความแข็งแกร่งของผู้ใช้อย่างมากมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมวิธีนี้จึงไม่ได้ใช้บ่อยนัก โอ้ พอมาคิดดูแล้ว ข้าเริ่มกล่าวไร้สาระกับเจ้าโดยไม่รู้ตัว เพราะข้ารำคาญหรือเปล่านะ ตั้งแต่ข้ามาถึงจุงวอนข้าก็สู้กับผู้คนมากมาย แต่ไม่มีผู้ใดเลยที่ทำให้ข้ารำคาญเช่นเจ้าม่อหยงกึนซองฮวางโบกึนอัก ข้ารู้ว่าทำไมฮวางโบกึนอัก ถึงได้เปลี่ยนเจ้าให้เป็นร่างอเวจีอมตะ แต่ข้าสัญญากับเจ้าได้อย่างหนึ่ง สิ่งที่เจ้าทำทั้งหมดเพื่อให้สามารถสู้กับข้าได้ โดยเฉพาะการใช้ประโยชน์จากแม่หญิงฮัน ข้าจะทำให้พวกเจ้าทั้งหมดเสียใจกับมัน ปีศาจ ไอ้เวนนี่เป็นปีศาจที่มีดวงตาสีฟ้า อัก ข้าไม่มีทางเอาชนะไอ้เวนนี่ บ้าที่สุด อืม อย่าบอกนะว่าเจ้าคิดว่าจะหนีจากแม่ทัพปืนใหญ่สวรรค์ได้ ร่างอเวจีอมตะ ตัวตนไม่เสื่อมสลายไม่ตายแม้แต่อยู่ในนรกใช่ไหม แม้เจ้าจะกลับไปในนรกร่างกายของเจ้าก็ไม่มีอยู่อีกแล้ว ไอ้ชั่ว นั่นมันธนูสายฟ้าของตระกูลนำกุง จงตายไปกับเกาะบวรซะเถอะ เจ้าสงคราม อ่า โถเอ้ย ก็แค่สิ่งที่เกิดขึ้นที่สันเขาเหนือในเซินหยาง ทำไมมักจะมีระเบิดเกิดขึ้นทุกครั้งที่ข้าพบกับตระกูลม่อหยง อัก นั่นมันอะไร ระเบิดอะไรจะใหญ่ขนาดนี้ อัก คุณชายแด ช้าก่อน ท่านพี่ ท่านพี่